สวัสดีครับผมนายกรวัฒน์โนพิยะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อหยวกครับปัจจุบันโรงเรียนบ้านบ่อหยวกเปิดจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นม สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด คน และเป็นนักเรียนที่อยู่ประจำคือนักเรียนพักนอนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน แล้วก็เป็นนักเรียนที่อยู่ห่างไกลที่มาอยู่กับเราตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนเย็นถึงวันศุกร์ตอนเย็น เพราะว่านักเรียนเหล่านี้ต้องเดินเท้ามาโรงเรียนระยะทางเนี่ยห้ากิโล นักเรียนจะต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้านะครับมาถึงโรงเรียนเนี่ยเก้าโมงนะครับเพื่อจะมาเรียนหนังสือนะครับวันนี้คณะครูนักเรียนรวมถึงพี่ๆทหารก็ได้เล็งเห็นถึงความยากลำบากของนักเรียนกับผู้ปกครองที่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิดโรงเรียนได้ดำเนินการโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยได้นำผลผลิตที่นักเรียนปลูกเอาไปช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียนสองหมู่บ้านคือบ้านน้ำจูนกับบ้านห้วยป๋อผลิตภัณฑ์ที่เราปลูกก็มีผักกาดขาวมะเขือยาวผักสลัดมะเขือเจ้าพระยาแล้วก็ไข่ที่จะไปช่วยเหลือผู้ปกครองนะครับ
ตั้งแต่พี่ๆทหารเข้ามานะคะ ก็ได้ให้ความรู้พวกหนูเกี่ยวกับการทำการเกษตรค่ะ เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเพื่อการเพาะปลูกนะคะ จากนั้นก็ได้นำพันธุ์ผักมาช่วยกันปลูกค่ะ และทุกๆเช้าพวกหนูก็จะมารดน้ำผัก และช่วยกันดูแลผักไม่ว่าจะเป็นการพรวนดิน การหว่านปุ๋ย การกำจัดวัชพืช เช่นการถอนหญ้า และการกำจัดแมลงที่เป็นศัตรูพืช จนกระทั่งผักของเราได้ให้ผลผลิตที่สามารถนำไปบริโภค ผลผลิตที่ได้พวกหนูก็นำไปจำหน่ายให้กับสหกรณ์โรงเรียน เพื่อที่ทางสหกรณ์โรงเรียนจะได้ไปจำหน่ายให้กับโครงการอาหารกลางวัน และส่วนที่เหลือพวกหนูก็จำหน่ายให้กับทางชุมชน เพื่อที่ทางชุมชนจะได้บริโภคผักที่ปลอดสารพิษเหมือนที่พวกหนูได้บริโภคค่ะ
พวกหนูก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นนะคะที่ได้ทำการเกษตร เพราะทำให้หนูได้รับประทานผักที่ปลอดสารพิษ นอกจากนี้ในชุมชนของหนูยังได้บริโภคผักที่ทางโรงเรียนและพวกพี่ๆทหารได้ร่วมกันปลูกขึ้น และยังอยากให้มีโครงการนี้ต่อไปค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีค่ะทำให้หนูได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ในการทำการเกษตร ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการเกษตรต่อที่บ้านได้ด้วยอีกค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านและรวมทั้งพี่ๆทหารที่ทำให้มี กิจกรรมดีๆนี้เกิดขึ้นทำให้หนูเรียนรู้ไปพร้อมกับการปฏิบัติจริง หรือเรียกว่า learning by doing ขอบพระคุณค่ะ
เราคือทหารกล้า ของพระมหากษัตริย์ ที่คอยยืนหยัดปกป้องแดนดินทุกถิ่นไทย เรายืนเคียงข้างประชาชนด้วยหัวใจ เราคือลูกหลานไทย เราคือทหารของแผ่นดิน